เดี๋ยวผมจะถามว่าไปไหน
ไปทานข้าวค่ะ
ทานข้าวค่ะ
ทานข้าวครับ ทานข้าวครับ
ไปทานข้าวค่ะ ไปทานข้าวค่ะ
ไปทานข้าวค่ะ
สืบเนื่องจากวันนี้นะครับ คณะทำงานขับเคลื่อนโครงการพัฒนาบ้านกูแบศิราเนื่องมาจากพระดำริของอำเภอยะรัง เราได้ร่วมมาทำโครงการทานข้าวเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวโรกาสพระชนมายุ6รอบ 72 พรรษานะครับ สาเหตุที่เราใช้ชื่อโครงการว่าโครงการทานข้าวคือมีอยู่ 2-3 เหตุผลครับ เหตุผลแรกคือผลผลิตที่ได้จากการทำนาในครั้งนี้นะครับ จะนำไปแจกจ่ายให้กับผู้ยากไร้ นะครับ กลุ่มผู้ด้อยโอกาสรวมถึงโรงเรียนตาดีกาในพื้นที่ครับยังเป็นชื่อที่มาว่าเป็นโครงการทานข้าวนะครับสองครับเราใช้กระบวนการทำนาในระบบเปียกสลับแห้งนะครับ เนื่องจากปีที่ผ่านมาเนี่ยทาง คณะทำงานระดับอำเภอได้มาส่งเสริมให้พี่น้องประชาชน ทำนาโดยใช้ กระบวนการเปียกสลับแห้ง จะทำให้มีผลผลิตที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ โดยใช้ข้าวพันธุ์พื้นเมืองก็คือซีบูกันตัง รอบนี้จะเป็นการขยายผลนะครับ จากปีที่แล้วเนี่ยเราทำ8ไร่ ปีนี้เพิ่มขึ้นมาเป็น 20 กว่าไร่นะครับ และก็มีเกษตรกรเนี่ยมาเข้าร่วมโครงการเพิ่มอีกหลายครัวเรือนครับสาเหตุที่เราเลือกพื้นที่คูเบศิราตามที่เราได้ทราบกันนะครับว่าพื้นที่แห่งนี้ นับจากการเสด็จของในหลวงรัชกาลที่ 10 เมื่อปี 2544 ทำให้พี่น้องที่เคยต้องทนทุกข์เนื่องจากเวลาน้ำท่วมเกิดปัญหาน้ำท่วมขัง เวลาฤดูกาลทำนาก็จะขาดน้ำนะครับทำนาได้ปีละ1ครั้ง แต่ปีนี้ ในห่วงหลังจากการเสด็จเนี่ยเราไม่ต้องกังวลเรื่องนาแล้วเรื่องน้ำแล้วนะครับ พื้นที่มีความอุดมสมบูรณ์ พร้อมที่จะทำนาได้ปีละ2ครั้งนะครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำเราก็เลยเลือกพื้นที่แห่งนี้นะครับ มาขับเคลื่อนเป็นแบบอย่างให้พี่น้องประชาชนได้เห็นการทำนาในรูปแบบของ เปียกสลับแห้งครับ
รอยทางที่พ่อสร้างไว้ ดังคำสอนให้เราได้รู้ ถ้าทุกคน รวมใจไว้ แล้วพลังจะยิ่งใหญ่ ใครก็ตามจะมาแย่